สวัสดีครับ
อุ๊
เจอกันอีกแล้วนะครับผมนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจอกันอีกหลังแล้วนะครับ ต่อจากหลังเมื่อกี้มานี่ครับลำต่ำนี่โอ้โหใหญ่เลยนะครับหลังนี้ ให้พันแจ็คขึ้นนะครับ หลังใหญ่นะครับ เกาะกันแน่นเลยครับ นี่ สวยเลยหลังนี้โจ๊ะเลยครับ เจอกันน้ำต่ำตลอดนะครับ ตรงนี้ มีพันแจ็คเสริมโบท็อกที่หน้ามาหน่อยครับ มันใหญ่ไป ตัดนี้เลยมันไอ้นี่ไง
เดี๋ยวเราจะผูกไม่ได้เลย
ไม่ใช่มันเมื่อกี้มันหัวหวานมันอยู่แค่ตรงนี้เอง
นี่ไง ดูเนี่ย เทก่อน
เกาะกิ่งใหญ่จัดเลยครับ
เอาเอามือเอื้อมได้ปะ
หืม
เอื้อมจับให้หน่อย เพราะมันแข็งต้องใช้พลัง ถึงไหม
โอเคครับ เดี๋ยวปิดคลิปก่อนครับ